เคยสงสัยไหมมีประเพณีที่ให้ผู้ชายกระโดดจากหอไม้สูงแล้วถูกลากด้วยเถาวัลย์ นี่ไม่ใช่หนังนะแต่มันคือเรื่องจริง นี่คือ LandDiving ประเพณีแปลกสุดขั้วจากเกาะเพนเทคอสในประเทศวานูอาตู ผู้ชายที่เตรียมตัวจะเป็นผู้ใหญ่ต้องปีนขึ้นหอไม้สูงกว่า สามสิบ เมตร จากนั้นจะผูกเถาวัลย์กับข้อเท้าแล้วกระโดดลงมาแบบไม่มีตาข่ายไม่มีเครื่องป้องกันใดๆทั้งสิ้น แรงกระแทกมหาศาลอาจทำให้ข้อเท้าเคลื่อนหรือถึงขั้นตาย แต่พวกเขายังคงกระโดดเพื่อแสดงความกล้าหาญศรัทธาและเพื่อให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ ประเพณีนี้ถูกสืบทอดกันมาหลายร้อยปี ไม่ใช่แค่พิธีกรรมแต่มันคือการท้าทายความกลัวเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และสื่อสารกับวิญญาณของธรรมชาติในแบบที่คนเมืองไม่มีวันเข้าใจ นี่คือเรื่องที่คุณไม่เคยรู้แต่ยังมีอีกเยอะที่แปลกและจริง กดติดตามไว้แล้วผมจะพาคุณไปเปิดโลกใบนี้ด้วยกัน ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาส่องแสงแวววาว